พระอรหันต์ทั้งหลาย ซึ่งแต่เดิมก็เป็นปุถุชนคนธรรมดาเหมือนพวกเรานี่แหละ แต่ท่านก็สั่งสมบุญบารมี ซ้ำๆบารมี30 ทัศเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ย ใจท่านก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้ พอถูกส่วนก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน คล้ายๆกับใจจะเคลื่อนออกจากกายมนุษย์หยาบ ไปสู่ที่โล่งกว้าง เหมือนยานอวกาศออกจากโลก ไปสู่อวกาศอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นใจท่านจะนิ่งแล้วก็ หล่นเข้าไป ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน แล้วก็จะมีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆ อย่างน้อยก็ใส เหมือนกับน้ำใสๆ เหมือนน้ำแข็งบ้าง ใส เหมือนกระจกบ้าง ใส เหมือนกับเพชรบ้าง หรือยิ่งกว่านี้เนี่ย กลมครอบตัวเหมือนดวงแก้วที่เจียระไนแล้ว อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ ที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าของเราอย่างนั้นนะ บนท้องฟ้า อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้ จะสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญ นี่แค่เป็นคำข้ออุปมาเท่านั้น แต่ความจริงมันสว่าง ไม่มีอะไรที่จะเทียบได้ แล้วก็ ใส เย็นตา เย็นใจ มาพร้อมกับความสุข ที่ยิ่งใหญ่ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน ก็เป็นความสุขที่ ท่านเหล่านั้นก็ไม่เคยเจอมาก่อน แม้ว่าจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ มีสมบัติจักรพรรดิ แต่ไม่ได้กามสุขทั้งหลาย แต่ก็ไม่เคยให้ความสุขหรือความพึงพอใจได้ขนาดนี้ เป็นความสุขที่ไม่มีขอบเขต มาเพราะความบริสุทธิ์ของใจ ที่เกลี้ยงเกลา จากอุปกิเลสทั้งหลาย จากนิวรณ์ ทั้งห้า คือเรื่องแบบโลกโลกมันหลุดหมดเลย จะมีความสุขสดชื่นเบิกบาน มีชีวิตชีวา และใจก็จะตั้งมั่น ตั้งมั่นนิ่งแน่นไม่ซัดสาย ไม่กระจายไปที่อื่น จะก่อตัวฟอร์มตัว เป็นดวงใสๆ แล้วก็ หยุดนิ่งลงไปตรงกลาง กลางดวงใสๆ ซึ่งท่านเรียกว่าดวงปฐมมรรค ปฐมมรรค ในดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน จะอยู่ตรงนี้แหละนิ่ง ใส บริสุทธิ์ อริยมรรคมารวมประชุมกันตรงนี้เป็นมรรคสมังคี รวมกัน พอนิ่งถูกส่วนใจก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายในอีกระดับ ละเอียดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในแนวดิ่งลงไป แต่ขยายไปรอบตัว แล้วก็ ไปเห็นสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะมีอยู่ ภายใน ที่สลับซับซ้อนกัน เป็นชั้นๆเข้าไป ตั้งแต่ดวงธรรมในดวงธรรม คือดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ที่ซ้อนๆกันอยู่ภายใน และก็มีกายในกายซ้อนๆกันอยู่ เป็นชีวิตภายใน ที่ประเสริฐเลิศกว่าชีวิตภายนอก อยู่ในอริยบถของสมาธิ หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรานี่แหละ เป็นกายในกาย กายในกายภายนอก แล้วก็มีกายในกายภายใน ซ้อนๆกันอยู่ กายภายนอกจึงเปรียบเสมือนเปลือก หรือบ้านเรือนให้กายภายในอาศัยอยู่ แล้วก็ต่างก็ เป็นเปลือกเป็นแก่นเข้าไปเป็นชั้นๆครับ ตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียด ที่ซ้อนอยู่ในกลางกายมนุษย์หยาบ กายทิพย์ ซ้อนอยู่ในกลางกายมนุษย์ละเอียด กายรูปภพ ซ้อนอยู่ในกลางของกายทิพย์ กายรูปภพก็ซ้อนอยู่กลางกายรูปภพ กายธรรมโคตรภูซ้อนอยู่ในกลางกายอรูปภพ กายธรรมพระโสดาบัน ซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมโคตรภู กายธรรมพระสกิทาคามีก็ซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระโสดาบัน กายธรรมพระอนาคามี ซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระสกทาคามี กายธรรมพระอรหันต์ ซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระอนาคามี ซ้อนกันเป็นชั้นๆเข้าไป เป็นคู่ๆมีกายหยาบมีกายละเอียด เด่นกายมนุษย์หยาบกายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์หยาบทิพย์ละเอียด เป็นก็คู่กันไปอย่างนี้ซ้อนๆรวมแล้วได้18กาย ทางมรรคผลนิพพานเนี่ยเขาเดินกันอย่างนี้เขาทำกันอย่างนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านทำแบบนี้ จนกระทั่งไปถึงกายสุดท้าย ที่หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลาย กิเลสอาสวะ ในตระกูลความโลภโกรธหลงอะไรต่างๆที่มีชื่อเรียก แตกต่างกันไปตามความ หยาบและละเอียดของกิเลสนั้น ถูกขจัด ไปจนหมดสิ้น สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ก็เหลือแต่กายธรรมอรหัตผล หน้าตัก20 วาสูง20 วา เป็นกายที่ หลุดพ้นจากกรอบ วิชาที่พญามารบังคับให้ เวียนว่ายตายเกิด อยู่ใน ภพทั้งสาม วนเวียนกันอย่างแบบผู้ ไม่มีความรู้เลย ที่เรียกว่าอวิชชาครอบงำอยู่ ไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต แบบผู้ไม่รู้อะไรเลยนะเวียน ตายเวียนเกิด อยู่ในภพทั้งสาม คือกามภพ รูปภพ อรูปภพ วนเวียนอย่างนี้ซ้ำๆซากๆชีวิตในสังสารวัฏมีภัย พระพยามารเอากฎแห่งกรรมมาบังคับ ส่งสอดละเอียดเอากิเลส บังคับให้มนุษย์สร้างกรรม แล้วก็มีวิบากกรรมเป็นผล มีภพภูมิรองรับ แล้วก็ครอบด้วยอวิชชาคือความไม่รู้ ไม่รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรเลย กระทั่ง รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรเลยแต่หาผู้รู้ได้ยาก หรือแสวงหาความรู้ที่จะทำให้รู้แจ้ง ก็ได้ยาก จึงเวียนตายเวียนเกิดกันอยู่ ในภพทั้งสาม กระทั่งได้ มีการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งแต่เดิมก็เป็นปุถุชน คนมีกิเลสหนาปัญญาหยาบเช่นเดียวกับเรานี่แหละ แต่ค่อยๆสั่งสมบุญบารมีพัฒนาตัวเอง ไปเรื่อยๆนับภพนับชาติไม่ถ้วน โดยมีมโนปณิธานอย่างแน่วแน่ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือ อยากจะค้นพบวิธีการ ที่จะหลุดพ้น จากการเวียนว่ายแต่เกิด ในภพทั้งสามนี้ แล้วก็หลุดออกจากกรอบวิชานี้เนี่ย ด้วยตัวพระองค์เอง เมื่อพบแล้วบรรลุธรรมแล้ว พิสูจน์ได้แล้ว แจ่มแจ้งแล้วก็จะนำมาถ่ายทอด แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เพื่อจะได้ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ดับทุกข์ได้ พ้นจากภัยในวัฏสงสารเช่นเดียวกับพระองค์ได้ เพราะฉะนั้นทางมรรคผลนิพพานเนี่ย มีอยู่แล้วในตัวของเรา ไม่ได้อยู่นอกตัว คำว่านิพพานปัจจโยโหตุเนี่ย จึงไม่ควรจะขาดหายจากโลกใบนี้ไป เป็นเป้าหมายอันสูงสุดของท่านผู้รู้ แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดทั้งหลาย ก็ตั้งเป้าหมายอย่างนั้น ส่วนการจะไปก็ต้องค่อยๆสั่งสมบุญกันไป สักวันหนึ่งเมื่อบารมีเต็มเปี่ยมแล้ว ก็หลุดพ้นได้ จากภพสามก็มีอายตนะนิพพาน รองรับผู้ที่หลุด จากภพทั้งสามจากวัฏสงสารนี้ อายตนะนิพพานนั้นมีอยู่ เป็นที่อยู่ของธรรมกายอรหัตผล หน้าตัก20 วาสูง20 วา ใส บริสุทธิ์ ไม่มีกิจอย่างอื่นที่จะต้องทำนอกจากเข้านิโรธสมาบัติสงบนิ่งอยู่ภายใน ความรู้นี้มีเฉพาะในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ลูกทุกคนเป็นผู้มีบุญ ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา แต่จะมีวาสนา หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับ การให้โอกาสตัวเองเนี่ย มาฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะ ฝึกใจให้มันหยุดให้มันนิ่ง ในตำแหน่งเดียวกับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ตรัสรู้ธรรม เราก็สามารถบรรลุธรรมตามได้ ตามกำลังแห่งบุญบารมีของเราที่ได้สั่งสมมา อย่างน้อยก็ได้เข้าถึงความสุขภายใน เข้าถึงที่พึ่งภายในที่แท้จริง ได้รู้จักว่าที่พึ่งที่แท้จริงคืออะไร มีลักษณะอย่างไร จะได้ไม่โดนเดาหรือทำตามเขาแบบผู้ไม่รู้ทั้งหลาย ในยามที่ชีวิต มีความทุกข์ ประสบความทุกข์ ประสบปัญหาต่างๆที่ผู้รู้ทั้งหลายไปแสวงหา ภูเขาบ้าง สัตว์ประหลาดต่างๆบ้าง ต้นหมากรากไม้ภูเขาเหล่ากาอะไรต่างๆก็ว่ายกันไปเรื่อยๆด้วยความไม่รู้นะ หรือสมมุติสร้างเทพเจ้าขึ้นมา ว่า มีลักษณะอย่างนี้ชื่ออย่างนี้ ถ้าเคารพนับถือแล้วจะช่วยเราให้พ้นทุกข์ได้ เป็นเทพเจ้าหรือพระเจ้าที่มนุษย์สร้าง ซึ่งตรงข้ามกับที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ ความจริงมนุษย์สร้าง เพราะชีวิตมีทุกข์อยากหาที่พึ่ง แต่แล้วมันก็เลื่อนลอย ชีวิตก็ยังมีความทุกข์อยู่ ก็หาทางปลอบใจตัวเอง ว่าเป็นบททดสอบบ้าง เป็นความประสงค์ของเทพเจ้าองค์นั้นองค์นี้บ้าง คือไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร แต่ความจริงชีวิตมีทางออก เพราะที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง อยู่ภายในของกายมนุษย์ทุกทุกคนในโลก ในตำแหน่งเดียวกันเลย คือศูนย์กลางกายฐานที่7ได้แก่พระธรรมกายในตัว ที่ใส บริสุทธิ์ เกินความใสใดๆในโลก ที่อาจจะเทียบได้แค่คำว่ารัตนะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วจึงเรียกว่าพุทธรัตนะ และในกลางพุทธรัตนะก็จะมีธรรมรัตนะเป็นกลางแห่งความรู้ ที่ถูกต้องสมบูรณ์ อยู่ในตัวกลางธรรมรัตนะก็จะมีสังฆรัตนะที่ซ้อนกันอยู่ รัตนะทั้งสามอยู่ภายในตัวของเราได้เอง ในตำแหน่งเดียวกันคือศูนย์กลางกายฐานที่7ของมนุษย์ทุกคนในโลก ต่างแต่ว่าไม่รู้ว่ามี เมื่อไม่รู้ก็แสวงหาที่พึ่งไปตามความเข้าใจ ตามรสนิยมของตัว หรือประสบปัญหาชีวิตก็หาทางคลาย คลี่คลายปัญหา เห็นเขาทำกันยังไงเนี่ยก็ทำตามกันไป เหมือนเขาเมืองตาบอดก็ควักลูกตาทิ้งตามกันไป เช่นไปดื่มน้ำเมาดื่มเหล้าเจ้าชู้เล่นการพนันเป็นต้น ให้มันเพลินๆกลบทุกข์ไปชั่วครั้งชั่วคราว แต่เป็นวิธีการแก้ปัญหาชีวิตด้วยการสร้างปัญหาชีวิต ชีวิตก็จึงมีความทุกข์ทรมาน ไม่อาจที่จะดับทุกข์ได้ และยิ่งละจากโลกนี้ไปแล้ว ยิ่งทุกข์ทรมานหนักเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นวันนี้ ลูกทุกคนเป็นผู้มีบุญ มีวาสนา ที่ให้โอกาสตัวเอง มาฝึกใจให้หยุดนิ่ง เรารู้ว่าตำแหน่งที่พึ่งที่ระลึก ที่แท้จริงของเรานั้น อยู่ภายในตัวของเรา มรรคผลนิพพานไม่ล้าสมัย เป็นอากาลิโก ก็อยู่ในตัวของเรา ในตำแหน่งที่ฐานที่7ศูนย์กลางกายฐานที่7เมื่อเรารู้อย่างนี้ต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคน ฝึกใจให้หยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7โดยกำหนดบริกรรมมณีมิตรขึ้นมา คือสร้างภาพทางใจเป็นแลนด์มาร์ค เป็นเครื่องหมายที่ยึดที่เกาะของใจเราว่า ตรงนี้ ที่กลางท้องตรงนี้ คือตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่7ให้กำหนดเป็น เพชรสักเม็ดหนึ่ง ที่ใสๆหรือก้อนน้ำแข็งสักก้อนหนึ่ง ที่ใสๆหรือ องค์พระพุทธรูปที่เราเคารพกราบไหว้บูชาทุกวัน ไว้ในตำแหน่งนี้นะจ๊ะ หรือจะไม่นึกอะไรเลยก็ได้ แต่เรามั่นใจว่าใจเราจะไม่ฟุ้งซ่านไปคิดเรื่องอื่น แล้วก็ค่อยๆบรรจง วางน้ำหนักใจของเราอย่างนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆใจเย็นๆ อย่าอยากเห็นจนเกินไป อย่าตั้งใจเกินไปนะจ๊ะ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ในบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ เรื่อยไปเลย จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง ขอให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระธรรมกายในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ